มาสิ ลูกแรกก็จัมบอลมาสิ โอเค ยิงไหม เฮ้ย ตกใจนะ เราเนี่ยจะไปเซนโดอยู่ไหมวะ ฮึบฮึบฮึบอ๋อหน้าเด้งไปเลยหนึ่งที แล้วยิงเลยเหรอ และยิงเลยเหรอ โอ้โห บอกก่อน ฉันซ้อนจุดสอง ฮึบ ลูกเขาว่าแม่งไอ้นี่แน่เลย นั่นแหละ เฮ้ย โอ้โห พลาด พลาดเลย พลาด หืม โอเค เฮ้ย ลง
勝つ。絶対勝つんだ。
โอ้โห โล่งๆ ขึ้นเลยละกัน ไม่ต้องมีควิกบลังอะไรทั้งสิ้น อืม ก็มาดิครับ
アンビリーバブルだな。
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แล้วมันบล็อกยังไงวะเนี่ย ขึ้นสองให้แล้ว เอาบอลไป เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ดี ไม่ดี โอ้โห แม่งเอ้ย ไม่ ไม่ ไอ้นี่อ่ะ
面白い。
มันไม่ส่งวะ รู้ว่ายิงไม่ได้ ตัวนี้สแตทสามคะแนนมันยิงน้อยอ่ะ
アンビリーバブルだな。
อันนั้นแหละ เกมเปลี่ยนครับผม โอ้โห ขาหักอีก
絶対勝つんだ。
เราทำแต้มคนเดียวไม่พอ อย่าเพิ่งยอม นั่นแหละ แม่งเอาไม่ลง โอเค กดเลย กูกดเลย ล้วง เอ้าเก็บเก็บเร็วๆเก็บเร็วๆเฮ้ยแล้วยิงเลยเหรอ ยิงเลยเหรอเออ
負けてたまるか。負けてたまるか。
อืมมาแล้วมาแล้วจังหวะนี้มาแล้ว โอเค วิ่ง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 มันเก็บ speed ไว้ทำอะไรวะ ยิงโอเค
負けてたまるか。
โอเคโอเค นี่แหละหน้าระเบิด
早い。
ลูกเขาว่ามันเลี้ยงนานนะ เออ เก็บให้อ๋อโอ้โหสองจังหวะสองลืมดูลืมดู
見てやがれ。
โอเค ฮึบ ฮึบโอเค ยังยังดวงดีที่มันไม่ลงนะ
勝負はこうでなくちゃいかん。はっ、来い。
อุ๊ย โอ้โห มันมาเอาอันติต่อหน้าเราเลยนะเราก็ขาแหกสิครับ บอลปะ บอล บอล
王者海南をなめんな。俺こそスーパールーキーだ。
これこそスーパールーキーだ
あらあらまあまあ。
มันจะอันติเนี่ยมันจะอันติเนี่ย
天才。
ค่อยๆส่งเล่นทีละสองไปเรื่อยๆเนี่ยมันไม่มีตัวยิงสามอ่ะ ค่อยๆส่ง ค่อยๆส่ง ส่ง ส่งบอล เนี่ยย้ำสองไปเรื่อยๆก็ได้นะเพราะว่าแต้มเราห่างกันสี่คะแนนแล้วนะ ถ้าเอ้ย เพียงแค่ rebound ให้ได้สวย
アンビリーバブルだな。
นั่นแหละสิ่งที่ต้องการมาแล้ว ส่งบอลบ่อยๆ
見てやがれ。
ส่งบอลบ่อยๆ
負けてたまるか。
ไม่เอาวะ นั่นแหละ ส่งบอลมาส่งบอลมา เฮ้ยโอ้โหอีตุกติ๊ก อีตุกติ๊กนี่มันเอาอยู่เนี่ย โอ้ย steal สวย ติดมือ เอาบอลไป ulti เออ แข่งขันสุดมันนี่ รับโกโลดไปจ้ะ <laughs> ขอบสนามมาเลย ล้วง บอลเฮ้ยลง
負けてたまるか。
ลูกเขาว่าบอกกูไม่ไหวแล้วกูจานตีแล้วโอเคลง
勝つ、絶対勝つんだ。
ขอนตีได้ปะ ขอนตีได้ปะ อันนี้มันเล่นกันแล้ว เอาวะเรายัง rebound ได้หนึ่งลูก จีจี
Wow! Congratulation!
เราทำแต้มไปสิบหกคะแนนเลยนะกับบล็อกไปอีกสองลูกนะตอนแรกเราก็เดินเดินหน่อยบอกเจ้าบล็อกจังหวะสองใช่ไหมแต่เราก็พลาดนะ ก็จบเกมมันไปครับ